ในรายการโหนกระแสวันนี้ค่ะ ที่ดำเนินรายการโดยคุณหนุ่มกรรชัย เผยคลิปสัมภาษณ์พิเศษของสีกากอล์ฟก่อนถูกตำรวจจับกุม โดยเนื้อหาในคลิปกล่าวถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ระหว่างเธอกับอดีตเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรและอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าหลวงค่ะ โดยสีกากอล์ฟเปิดเผยว่าทั้งสองเริ่มรู้จักกันในช่วงปี 2556 ถึง 2557 จากการที่ฝ่ายพระทักไลน์มาผิด ก่อนจะเริ่มพูดคุยกันในเชิงชู้สาว และคบหากันเรื่อยมา โดยมีความสัมพันธ์ทางกายครั้งแรกที่กุฏิวัดท่าหลวง ซึ่งเป็นการชักชวนจากฝั่งพระและเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน แม้เธอจะรู้สึกผิดและบาปในใจ แต่ความสัมพันธ์ก็ยังดำเนินต่อ โดยพระมักจะพูดกับเธอว่า ถ้ารู้วันหนึ่งว่าท่านไม่ดีเหมือนที่คิด กอบก็คงไม่เสียใจ แต่ระหว่างคบหากันเรารักกันมาก กระทั่งภายหลังฝ่ายพระสารภาพว่าเคยมีภรรยาและลูกมาก่อนทำให้สีกากอล์ฟรู้สึกช็อกและเสียใจมาก ระหว่างคบหากันสีกากอล์ฟเผยว่าได้รับการดูแลอย่างดี ฝ่ายพระมอบเงินให้ใช้ตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักล้านเลยค่ะ มีทั้งการโอนเงินและก็เงินสดและให้ถือบัตร ATM ไว้เองด้วย โดยในบางเดือนได้รับมากกว่าแสนบาท นอกจากนี้ยังมีการซื้อรถยนต์ให้ถึง 2 คัน รวมถึงรถเบนซ์ราคา 3 ล้านบาทด้วย โดยทั้งสองคบหากันจริงจังเป็นเวลา 2 ปี ก่อนที่เธอจะย้ายมาอยู่กรุงเทพมหานคร พอเริ่มมีกระแสข่าวลือในพื้นที่ว่าเจ้าคณะจังหวัดเลี้ยงเด็ก จึงย้ายมาอยู่กรุงเทพมหานครก่อน ซึ่งท่านก็เห็นด้วย เพื่อไม่ให้ชาวบ้านสงสัย หลังย้ายมาค่ะทั้งคู่ก็ยังติดต่อกัน แต่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางกายอีก โดยพระจะแวะมาหาเพียงบางครั้ง และไม่ได้ค้างคืนค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN